ชิบหายงานงอกแล้วไงแหมตอนแรกชีวิตกูมาอย่างดีเลยอ่ะ นี่กูทำตรงนี้มึงก่อนมึงอย่าแม้แต่จะคิด มึงอย่าอย่าอย่ามาแย่งกับกู อย่ามึงอย่ามึงโอ้ยกูเสียมากอย่าอย่ามายุ่งกับกูนะ ดอกเห็ดทั้งหลายอย่ามายุ่งกับกู เจ็ดล้านเลยแพงจังวะ งานงอกกูแหละครั้งนี้อือหือ งานงอกกูเลยเอ้ยหาแมว งานงอกกูงานงอกกู งานเนี่ย อีดาว สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับราย Let's Get Rich กับสถีเช่นเคยวันนี้นะคะแล้วก็อ่านี่แหละอีกก็จะได้แล้วนะคะก็บอกเขาร้ายนิดนึงอีเวนต์หมดวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ก็อภัยในคำหยาบล่วงหน้าแล้วก็เมื่อกี้ด้วยนะคะพอดีเมื่อกี้หลุดไปหน่อยอะค่ะ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจอะ เหรอ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะแค่จะบอกว่า กูสวย ไม่ใช่นะคะก็ โอ้ยไม่มีอะไรหรอกค่ะแค่เหนื่อยใจไปอย่างนั้นแหละค่ะ มากูจะมาจริงๆจริงๆจริงจังกับชีวิต กูจะมาแบบจริงจังคนเดิมเพิ่มเติมคือความสวย ก็คลิปนี้นะคะอาจจะต้องสิบเอ่อสิบบวกนะคะหรืออ๋อไม่ใช่สิบบวกเก้าบวกนะคะเพราะเด็กสมัยนี้เก้าบวกก็แลดกันได้นะคะแบบแกแดดไงเด็กสมัยนี้ ไม่ต้องไปด่าเขาหรอกด่าตัวกูเองนี่แหละ อ่ะแมว
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
หาย
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
กูจะกดอยู่แล้วชิบหายแล้วงานงอก งานเด่นงานดีงานงอก ไปไปแปดกำงะ โอ้โห ไปก็ตั้งไป
แล้ว
อย่าไปเก้าแปดนะลูกเออดีมาก ดีมากดีมากมึงจะมาอำลากูใช่ไหม ใช่ครับ ผมมาเพื่อมาอำลาเท่านั้นครับเมื่อวานที่ไม่ได้ลงคลิปนะคะก็เพราะว่าคือตอนแรกจะลงแหละแต่มันเลยสิบห้านาทีก็ ช่างแม่ง ลูกจะทำใครลูกหนูจะทำใคร <laughs> ตกที่กูอีกแล้วอะ อืมดูดใครอ่ะแต่ไม่เป็นไรดูดูไปเถอะ เนี่ยก็เห็นแค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาทำไมเนี่ย งานงอก อืม ไปสองไปลูกไป อือหือ งานงอก งานงอก งานดี งานหยาบ นี่ คำหัวร้อน นั่นไง กูว่าแล้ว ไม่เคยถูกหวยเล่นกีตาร์กีตาร์ก็ไม่เคยถูกเหมือนกันสักทีหมุนดิ ตอนนี้อืมยัง งานงอกจะไปสิบ ทำไมอยู่ที่กูทำไม อยู่ที่กูทำไม อยู่ที่ อยู่ที่กูก็มีน้อย ดุกอย่าหาไม่เตือนนะจ๊ะ อีนมยาน ยานละ ทำไม ทั้งๆที่ก็เป็นแผลแล้วแท้ๆ มึงชนะกูไปเลยอย่าให้กูทรมานเลย แม่งก็ไม่เคยใช้กู กูลงอกเลย ไม่ไหว มึงจะทำอะไร จี้แถบนี้สินะ บอกเลยไม่ได้แอม ไม่ได้แอมกูงานเนี้ย บอกเลย งานดีไงมันนะอืมก็ double จังเนาะดอก double จังเลย เป็นอะไรลูก หมาหนูป่วยแล้วลูกถึง double จังเลยอ่ะ ด่า วันนี้มาสายด่านะคะ ขออภัยด้วยในคำหยาบล่วงหน้า แล้วก็หน้าล่วงนะคะ กูไม่ไหวแล้ว ตายไปซะ ตายไปซะ อยู่ไปก็ลกโลกเปล่าๆแก กูว่าไม่กูสร้างแลนด์มาร์ค อย่าหาว่ากูโง่นะ กูสร้างแลนด์มาร์คดักมึงอะไร ไป อือหือ กูไม่น่าไว้มึงเลยเดี๋ยวแบบนึง ขอดูก่อนดิ อืม วันนี้เรามาสายไม่ได้ มึงอย่ามาแย่งกูเลย กูก็มีอ่ะหำน้อยหอยแมว อย่า อุ้ยไม่จะมาดูดกู เก็บตังค์ไว้ก่อน ประมาณนั้น เอ่อขออภัยอ่าเสียงรบกวนเมื่อกี้ด้วยนะคะ กูจะแพ้อีกแล้วนะ กูจะแพ้อีกแล้ว งานดีงานหยาบละคราวนี้ นะฝนอ่ะฝนร้องไห้ฝนร้องไห้ไปกับใจฉัน โอ้โห กูจะไม่ว่าอะไรเลยนะถ้าเป็นแบบแบบเป็นคนดีๆแบบมีจิตใจเมตตากรุณา โอ้โห สิบสองก็ไม่เอาเนาะ เก็บรักฉันไว้ในใจเธอก่อน นะ ฉันยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ เก็บรักฉันไว้ที่เดิมจะได้ ไหม แม้ในตอนนี้ฉัน <laughs> อย่าหมุนนะเออ แม้ในตอนนี้นะ รักใคร <laughs> ผมน่ะ รู้ซะบ้างนะว่าฉันไม่สามารถดับเบิลสองได้อีกแล้ว ให้รู้ไว้ซะบ้าง ฉันดักแกไว้หมดแล้วล่ะ <laughs> ดูดใครฮะดูดก็ไม่ถึงอีนมยาน แกไม่มีทางได้แอมฉันบอกเลยในชาตินี้ ในชาตินี้และชาติหน้ากูขอมุนกูขอมุน กูแค่อยากจะมีโมเมนต์แบบ กูแค่อยากจะมีแบบเขาบ้างอะแล้วแม่งก็จะมายึดที่กูดอก มึงไม่ต้องใช้ขี้คู่มาหรอกมึงไม่ต้องพยายามขนาดนั้น <laughs> อีดาก อื้อหืออีดากนี่ตูดเหม็น มึงจะเล่นกับกูอีกใช่ปะ หาว่ากูไม่เตือนนะ กูกลัว งานงอกกูลืมชิบหายแล้วงานดี ไม่เป็นไรตั๋วเงินกู้กูยังมี อุ้ยชิบหาย ไง กูตกแน่คือแบบคนมันจะแพ้ก็แบบฉุดไม่อยู่แล้วอะงานเนี้ย งานนี้นะแหมเป็นสองมันก็มาห้าล้านอีกอ่าเจ็บช้ำระบวมระบมระบวมอะไรล่ะ ระบมอ่ะสมน้ำหน้า มึงก็ต้องไปไหนกัน อ๋อ โอ้โชคดีแหละว่าสองก็เออ เอ๊ะ มันอะไรกับเราอะ อ๋อ เข้าใจแล้ว ไม่สนใจแล้วนะคะ ก็มามานั่งทำอีเวนต์กันดีกว่านะคะ อีเวนต์แบบชิวๆนะคะ คะแนน สามพัน โอ้โห เก็บง่ายค่ะ คะแนนแค่นี้ หืม ใครๆก็เก็บได้ ก็แค่อยากจะมีคะแนนแสนสูง เจ็ดแสน หนึ่งล้าน สองแสน สองแสนกับเขาบ้าง ก็แค่อยากจะมีโมเมนต์คนรวยคะแนนนะ ฉันกับพี่อัน ก็แค่อยากมีคะแนนเท่านั้นนะ มันไปหนักหัวใครมากเหรอ ดอก ตอนแรกก็อ่อมๆให้นะ แต่ที่อยากเล่นจริงแล้วก็ come on let's go I don't care fuck บอกเลย งานนี้ ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนอกจากแปดกับเก้า ไม่มาว่างานนี้ งานนี้บอกเลย งานนี้งานดีงานใหม่ งานงอกวันนี้ ไม่ยอม ไม่ออมมือให้ใครทั้งนั้น ชีวิตนี้ ชีวิตต้องนี้ ทุย ชีวิตนี้ต้องสู้ด้วยน้ำตา น้ำตาที่ไหลรินออกมาเป็นสายธาร โอ๊ย เกลียดคนหมุนน่ะ เด้งไปเลยไป สรุปเด้งจริงขึ้นมาทำไงวะ เหนื่อยเงิบหมดเลย ไม่สนอะไรทั้งนั้นแล้ว งานงอกละมึง งานงอกกับกู คราวนี้ไม่ชนะแพ้อีก แพ้อีกนี่เสียชื่อเสียง นั่นไง กูก็เห็นตกจากการเนี้ย กูก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ โห ไม่กระโดดกูอีกแล้วว่ะ ใช้ก็ใช้ก็ได้ ก็แค่อยากจะมีชีวิตที่ดีแบบเขาบ้างอ่ะ กูผิดเหรอ กูอยากมีชีวิตดีๆ แบบเขาบ้าง เดี๋ยวกูโดนดูดอ่ะดิ กูมาเกาะดีกว่า เรามาเกาะดีกว่านะคะ ให้มันรู้ว่าเราจะมาเกาะ เอาได้ ไอ้ตรงค่อนข้างคือแอบได้นะคะ เอ๊ะ อ๋อ นึกว่ากูจะยึดแถบ งั้นกูเล่นเกาะเลย ถ้าอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้เราต้องแบบชนะแบบงงๆ และงงงวย เจ็ด อย่างนั้น เราต้องชนะแบบงงงวยและงงงวย อย่าเอาเจ็ดนะมึง <laughs> ตากูเล่นบ้างแหละคราวเนี้ย ตากูเล่นชิด งั้นขอสิบสอง สิบสอง กูแค่อยากจะมีโมเมนต์มึงอย่ามาดูดกูนะ มึงอย่าโอ้สี่ล้าน My gosh I have a pain I have an apple uh apple pain I have a pain I have an apple อ่า pineapple pen apple pen pineapple pen ตกใจเลยเกีย I have a pen นี่ไงกูเก็บ โอ้โห เมื่อกี้ อือหือกระดูกกูไปละ อือหือ เป็นทุกข์ เป็นสุข <laughs> เพิ่งเพิ่มมาใหม่เมื่อกี้ กูเพิ่งเพิ่มมาใหม่เมื่อกี้เจ้า อีกแล้วกูสิบอีกแล้ว สิบทั้งวี่ทั้งวัน กูดูดใครอ่ะ ก็แค่อยากจะรู้ ตอนนี้มึงกับกูเสียการป้องกันกันเป็นคนละใบแล้วนะ <laughs> กูตกแน่ งานนี้งานดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสคนไทยสุขสันต์ยิ้ม แค่อยากมีโมเมนต์สนุกสนุก เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาบ้าง อยากมีสิ่งที่บันเทิง เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาบ้าง <laughs> กูตายแก มึงล้มมาลายไปซะ กูมาจริง โอเคเตอร์ กูลืม กูลืมไป กู กูมีเกาะคอยหนุนหลังหัวกูอยู่ มึงเชื่อกูสินะ มันก็ไม่ได้จริงๆด้วยว่ะ กี่ล้านอะ ก็แค่อยากมีโมเมนต์สนุกสนุกแบบเขาบ้าง ก็แค่
นานแล้วเชียว
สนุกของแดงเดียวเท่านั้นนะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ขอโทษ ขอโทษ เพื่อเป็นกำลังใจ ฉัน อย่าลืมกด sub กดแชร์ กด subscribe ด้วย เกย